นี่พี่น้องเฮามาเบิ่งวิธีอันเอาถ่านออกจากเตาเนาะ วิธีทำถ่านใช้ในครัวเรือน ถ่านก็สิเป็นแบบซี้ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันว่าเฮาสิได้จักกระสอบเนาะ
เขาเลยหมด ย่านเป็ดไก่ออก นี่เค้กหมูมา เมื่อนะบักนะเขาไปขายกับเบิดในฐาน
เด้อพี่น้องมาเบิ่งการเอาถ่านใส่กระสอบเตรียมสิไปขาย เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันว่าเฮาสิได้อยู่จักสอบถ่านกองนี้ กำลังแพ็คใส่กระสอบ เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง นี่ได้ 36 สอบถ่าน